ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 144 หนึ่งบุรุษร่างใหญ่กำยำก้าวเดินออกมา ในใจของหลิวจิ้นเมื่อมันมองไปที่เฉียวเฟิงมันก็ได้แต่ขบคิด มันมองว่าเฉียวเฟิงนั้นอาจจะมีแผนการบางอย่าง มันพบว่าคนของสำนักบรรจบฟ้านั้น มีไม่น้อยเลยที่พอจะแข็งแกร่งอยู่บ้าง หากแต่สุดท้ายมันก็พิจารณาว่า ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่อาจจะสู้คนของสำนักยิ่งใหญ่ ที่มีระดับฐานพลังต่ำที่สุดที่มาณที่แห่งนี้ได้ เพราะในฐานะพลังระดับสูงก็คือระดับจอมคนขั้นหนึ่งแล้ว ส่วนตัวตนระดับสูงของฝั่งมันนั้นเป็นถึงสุดยอดอัจฉริยะที่ก้าวสู่ระดับจอมยุทธขั้นที่สองด้วยอายุเพียง 17 ปี มันผู้นี้นับว่าเป็นความหวังของสำนักยิ่ง เมื่อคิดได้ดังนี้หลิวจิ้นจึงหาได้สนใจไม่ ไม่ว่าเฉียวเฟิงและสำนักบรรจบฟ้าจะมีแผนการดีเช่นไร ความห่างชั้นของฝีมือต่างหากคือของจริง เอาล่ะ เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่มีใครโต้แย้งใดๆอีก ทั้งสองฝ่ายเลือกหนึ่งคนเข้าสู่ลานประลองเถอะ เฉียวเฟิงส่งเสียงจิตถึงหลี่กังให้เป็นผู้เข้าร่วมการประลองเป็นคนแรก นั่นเพราะชัยชนะครั้งแรกย่อมเป็นสิ่งสำคัญ หากแต่พาลี่ที่อยู่ข้างๆ นางดึงชายเสื้อของเฉียวเฟิง เพราะนางหวังเป็นตัวแทนในการร่วมประลอง ไม่นานนักหลี่กังก็ยืนอยู่ตรงกลางลานประลอง โดยร่างอันสูงใหญ่และล่ำบึกของหลี่กังนั้นช่างดูน่าเกรงขามยิ่งในสายตาของผู้คน เหล่าผู้คนหลากสำนักต่างใช้วิชาเนตรวิญญาณตรวจสอบระดับฐานพลังของหลี่กัง และต่างก็ชวนกันพูดคุย ไม่เลวเลยอายุ 17 ปีเป็นถึงนักรบขั้น 9 แต่น่าเสียดายเจ้าดูคนที่สำนักอัคคีผู้เป็นหนึ่งในสี่สำนักยิ่งใหญ่ส่งมาสิ อะไรนะ นี่มันคิดจะเอากันให้ตายเลยหรือ จอมคนขั้น 9 ห่างกันหนึ่งระดับชั้นเต็ม เสียงผู้คนต่างตกใจต่อสำนักยิ่งใหญ่ มันจริงจังมากพอที่จะส่งศิษย์ระดับสูงมาสู้ ทั้งๆที่เพียงเลือกจอมคนขั้นต้นหรือขั้นกลางก็เกินพอแล้ว สำนักน้อยใหญ่ต่างซุบซิบกันมากมาย หากแต่หลิวจิ้นหาได้สนใจไม่ มันเป็นคนเจ้าเล่ห์มันกลัวสำนักบรรจบฟ้าจะมีแผนการแอบแฝง ซึ่งแน่นอนว่ามันมีเรื่องที่หลิวจิ้นผู้นี้ต่อให้ตกตายไป มันก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ามันกำลังเล่นพนันหมากตานี้กับใครอยู่ หลี่กังและศิษย์สำนักอัคคีต่างยืนประจันหน้ากันณกลางลานประลอง โดยมีราชาโต้เซียวเหยียบฟ้าย่ำนภาลอยตัวอยู่ด้านข้างสนามประลองเป็นผู้ให้สัญญาณ เริ่มได้ ราชาโต้เซียวแผดเสียงดังกึกก้องด้วยพลังของเจ้ายุทธภพขั้นสูงสุด และในทันทีที่สิ้นเสียง ศิษย์สำนักอัคคีกลายร่างเป็นดวงไฟขนาดใหญ่ พุ่งเข้าใส่หลีกังในทันที ตุบทับตุบทับตุบทับ เสียงการออกหมัดอย่างรวดเร็วของมัน พร้อมเปลวไฟอัคคีกระจายไปทั่วทั้งสนาม ผู้คนโดยรอบต่างถอนหายใจ เพราะในสายตาของพวกมัน หนึ่งชีวิตในสนามได้ดับสูญไปแล้ว สำนักอัคคีลงมือรวดเร็วไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัว ตั้งแต่เริ่มต้นก็ใช้เคล็ดวิชายุทธขั้นสูงของตนเข้าจู่โจมในทันที พลังที่เปล่งออกมานั้นมีรังสีสังหารแฝงออกมาอย่างไม่ปกปิด แต่ในห้วงแห่งเปลวไฟที่ร้อนแรงนั้นเอง อยู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งแผดดังขึ้น กระจอก ตุ่ม เสียงของการระเบิดพลังที่รุนแรงยิ่งปรากฏ และมันก็สร้างความสั่นไหวไปทั่วระยะ10 ลี้ทันที ภายใต้เปลวไฟและกลุ่มควันไม่อาจจะมีผู้ใดมองเห็นได้ ยกเว้นเฉียวเฟิงและผู้ที่มีเคล็ดวิชาเนตรระดับสูงเท่านั้น ภายใต้หมอกควันดำของเปลวอัคคีมีร่างร่างหนึ่งเดินออกมาช้าๆ ผู้คนต่างจับจ้องว่าเป็นใครกันที่สร้างแรงสั่นสะเทือนเช่นนี้ได้ ส่วนใหญ่ต่างคาดการณ์สำนักยิ่งใหญ่ช่างแข็งแกร่งยิ่ง แม้เพียงรุ่นเยาว์ก็สามารถทำได้ถึงเพียงนี้ หากแต่เมื่อความจริงปรากฏกลับเป็นที่ตกตะลึง เปลวไฟและควันอัคคีหายไป หนึ่งบุรุษร่างใหญ่กำยำก้าวเดินออกมา ในอีกมุมหนึ่ง หลังเปลวไฟหมอกควันอัคคีจางหาย หนึ่งซากไร้ชีวิตปรากฏ ในบรรดาชาวยุทธนับแสนณที่แห่งนี้ หากแต่มีเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้นที่รู้ได้ว่า ในเปลวเพลิงอัคคีโหมอันร้อนแรงที่กำลังลุกท่วมสนามประลองอยู่นั้นมีสิ่งใดเกิดขึ้น แน่นอนเฉียวเฟิงเป็นหนึ่งในนั้น หากแต่อีกคนอื่นๆเล่า พวกมันเป็นใครกัน โต้เซียวราชาแห่งอาณาจักรเจ้าบุรพาถึงกับตาแข็งค้าง จ้องมองหลี่กังด้วยสายตาประหลาดยิ่ง นั่นเพราะราชาผู้นี้ก็เป็นผู้มีเนตรระดับสูงด้วยเหมือนกัน แม้มันจะไม่ใช่เคล็ดวิชาเดียวกับที่เฉียวเฟิงใช้ หากแต่คุณสมบัติของมันก็ใกล้เคียงกันอยู่มาก ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในทุ่งเปลวอัคคีที่ปรากฏในสายตาของราชาผู้นี้หมดสิ้น มันถึงกับต้องกล่าวคำในใจของตัวเองอย่างอดไม่ได้ แกร่งเกินวัย ฐานพลังระดับจอมยุทธขั้นเก้าเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร สำนักบรรจบฟ้าแอบเก็บซ่อนเลี้ยงดูตัวตนที่แข็งแกร่งเยาว์วัยเช่นนี้ไว้หรือ นี่มันเพียงอายุ 17 ปี ไม่ถึง 18 ปีดีเสียด้วยซ้ำ หากแต่กลับเป็นถึงระดับจอมยุทธขั้นสูงสุดได้ อีกครึ่งก้าวก็จะก้าวสู่ระดับฐานพลังแห่งเจ้ายุทธภพ เช่นนี้ในวันหน้ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวตนที่ก้าวข้ามขีดจำกัดแห่งเจ้ายุทธในอนาคตก็เป็นได้ ราชาโต้เซียวให้ความสนใจต่อหลี่กังยิ่ง จนถึงกับต้องออกปากด้วยตัวเอง บุรุษหนุ่มผู้ยังเยาว์วัยหลี่กัง เรารู้สึกปิติเป็นอย่างยิ่งกับความสามารถของเจ้า หากเจ้ากลับออกมาจากประตูสวรรค์บูรพาแล้ว เราในฐานะราชาขอเชิญเจ้าและสหายร่วมเป็นเกียรติดื่มด่ำกับงานฉลองครบรอบการก่อตั้งอาณาจักรของเราในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ เจ้าสนใจหรือไม่ หลี่กังเงยหน้ามองไปที่ราชาโต้เซียว ตัวหลี่กังสัมผัสได้ถึงความจริงใจจากคำพูดขององค์ราชาผู้นี้ หากแต่ตัวหลี่กังนั้นก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง มันหันไปมองเฉียวเฟิง ก่อนส่งเสียงจิตสอบถาม เฉียวเฟิงพยักหน้าแล้วส่งเสียงจิตตอบกลับ ราชาผู้นี้เป็นคนมีคุณธรรมสมควรแก่การคบหายิ่ง เมื่อได้รับคำตอบจากเฉียวเฟิงเช่นนี้ หลี่กังจึงรีบคำนับและกล่าวคำขอบคุณต่อองค์ราชาโต้เซียวในทันที ข้าน้อยหลี่กังจะไปขอรับองค์ราชา
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ